รอป๋าใช่ปะเอาตุ๊กตามารอป๋าใช่ไหม แล้วป๋าเขาจะออกมาจากห้องน้ำเหรอ เขาบอกเขาจะให้หนูเหรอ ฮะป๋าเขาจะให้หนมหนูเหรอ ใช่เหรอ เขาให้หนูเหรอ ไม่ให้หรอกเขาไม่ให้พาเพลินหรอก เขาหนีออกไปข้างล่างแล้ว ป๋าเขาออกหน้าต่างไปแล้วออกไปทางข้างล่างแล้วเขาออกไปนอนกับปู่แล้ว จริงๆ ไม่มีหรอกป๋าไม่ออกมาแล้วจากห้องน้ำอ่ะ ฮะ ป๋าไปนอนกับปู่ข้างล่างแล้ว เชื่อเปล่าเชื่อแม่เปล่า มันรำคาญแม่ แม่ล้อมันเล่นรำคาญ <laughs> อ่ะไปไป จะขนมาทำไมตัวนี้ก็มีแล้ว ฮะขนไปทำไมเยอะแยะ มาให้แม่หอมก่อนได้เปล่า หอมได้ไหมคะ แม่หอมได้ไหม ตูดใหญ่ มาให้แม่หอมหน่อย
ใหญ่
ตูดใหญ่มาให้แม่หอมหน่อย
ใหญ่
ไม่ให้อ่ะ
ให้แม่หอมก่อนไปหาแม่ก่อน
มาให้แม่หอมก่อน
ไปหาแม่ให้แม่หอมก่อน
มา มาใกล้ๆมาให้แม่หอมก่อนใกล้ๆเออมาจุ๊บก่อน
ให้แม่หอมก่อน ไปหาแม่ก่อน เร็วไปหาแม่ก่อน
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนมาขอจุ๊บก่อน
เร็ว
เอาไปโอ้โห เล่นตัวชิบเป่ง
ติดคอช้าช้า
ต้องเอาขาดันไว้
ช้าช้า ขาดัน
ยัง
กินเดียวพอนะ อืมนี่
อืม ไป ไปเลย
ติดคอ
มานอนเร็ว
หนีกี่หลังแล้วเนี่ย
เร็ว ทำเป็นเล่นตัวนะงั้นแม่ปิดไฟนอนนะ ไม่ขึ้นใช่ป่ะ
เหลืออยู่แล้วแหละ
อ่ะโอเคได้ตามสบายนะ ป้าอ่ะขนมทิพย์นะ
นะ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ให้กินแบ่งด้วยนะแบ่งกัน
อืมนะ อ่ะแบ่งนะ เฮ้ยอร่อยมากเลยป้าขนมอะไรอ่ะ อร่อยอร่อยอ่ะเออเฮ้ยหมาไม่กินช่างมัน มาทำไม อ่ะป้าแบ่งลูกด้วยแบ่งลูกด้วย
อ่ะ
ขนมทิพย์นะ
ให้แม่กินหน่อยให้หน่อย
อ่ะแม่กินด้วย อ่ะ
อ่ะ
เออ อร่อยไหมเพื่อนอร่อยไหม
ไม่เห็นว่าใหญ่เลย ไม่เห็นว่าใหญ่เลยใช่ไหม อีเมื่อกี้ไหม
ต้องให้หลอก
ไม่หลอกอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยดูดูทีวีดูทีวี จ้องดูทีวีใหญ่
ข่าวมาแล้วฝรั่งโทรศัพท์มาไง ไม่ชอบเหรอข่าวมาแล้ว